โอเคค่ะก็รอวันนี้มานานแล้วยังไงก็คือดีใจกับเพื่อนด้วยแล้วก็ตื่นเต้นแทนขอให้เพื่อนรักกันนานๆนะคะก็คือเป็นเพื่อนด้วยกันทั้งสองคนรู้จักมานานแล้วก็คือรอวันนี้มานานเลยอยากให้เพื่อนอ่ะรักกันนานๆมีน้องเร็วๆรออยู่รอลุ้นเรื่องนี้เป็นที่สุดนะคะยังไงก็คือยังไงอ่ะมีความสุขหรือมีทุกข์ยังไงอะค่ะก็คือก็ขอให้อภัยให้กันแล้วก็รักกันนานๆนะ
เช่นกัน หูมากอ่ะ แล้วขึ้นเวทีบอกเช่นกัน เราเป็นผู้หญิงเราต้องหัดเป็นผู้นำผู้ชายบ้างนะ นิดนึง สวย น่ารัก ตั้งแต่อยู่มหาลัยแล้วค่ะ
ให้พี่โน้ตกับออนมีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะ ก็เหมือนกันมีความสุขมากๆ มีรีบมีน้องไวๆ จะได้ตามกันทัน
ก็ขอให้คู่บ่าวสาวรักกันนานๆนะคะ รัก
มีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้คู่สมรสคู่นี้ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ทำอะไรก็ขอให้สมความปรารถนา คิดเงินก็ได้เงิน คิดทองก็ได้ทอง ขอให้สมหวังทุกอย่าง ขอให้อยู่กันอะไร อยู่เย็นเป็นสุขกันทุกอย่างทำอะไรขอให้เจริญรุ่งเรืองทำอะไรขอให้คล่องแคล่ว ขอให้เก็บเงินเก็บทองให้สะดวกหมดทุกอย่าง สิ่งที่ไม่ดีก็ปัดเป่าไปไกลๆ สิ่งที่ดีก็รับเข้ามาหมดโอเค
ครับขอให้เจ้าสาวเจ้าบ่าวรักกันนานๆนะครับถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร มีลูกน่ารักหลายๆคน ยิ้มได้ลูก
ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่คู่กันนานๆนะคะ ทำอะไรก็ขอให้สมหวังทุกอย่างทุกประการค่ะ
รักกันนานๆนะ รักกันยาวไกล ไง มีปัญหาตลอดบอกเลย พูดดิ
ขอให้รักกันนานๆนะครับ มีอะไรก็ค่อยๆคุยกัน ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง ขอให้มีความสุขกันไปนานๆนะครับ
ก็ขอให้พี่โน้ตกับออนมีความสุขนะจ๊ะ แล้วก็มีน้องไวๆให้ทันนะให้ทัน บ๊ายบาย
ขอให้เจ้าสาวมีความสุขมากๆนะคะ
ขอให้สมหวังในชีวิตคู่นะครับมีความสุขนานๆครับผม
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ค่ะ วันนี้มางานน้องออนกับโน้ตนะคะ ขอให้ทั้งคู่รักกันอยู่ด้วยกันถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรตลอดไปแล้วก็มีลูกหลานเร็วๆนะคะ ขอให้ทุกคนรักขอให้สองคนรักกันมากๆค่ะ ขอบคุณมาก อาหารอร่อยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะออนพี่โนต
สวัสดี
ยินดีด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ
3/10สู้
3/10 10 กว่าปีที่แล้วแค่นี้นะ ขอให้มีหลานเร็วๆนะคะ แล้วก็อยู่กัน อะไรดี
ยาว
ยาวๆสักแบบประมาณก็ อยู่จนตายอ่ะเอาง่ายๆอ่ะง่ายๆอ่ะ
วันนี้เจ้าสาวน่ารักมากนะวันนี้เจ้าสาวน่ารักมาก
ขอให้เพื่อนมีความสุขนะ รักกันนานๆนะ ยาวๆนะ มีลูกเร็วๆนะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวมางานแต่งเราด้วยนะ แต่คงยังไม่แต่งนะอีกสัก10 ปีอ่ะ บ๊ายบาย
ก็อยากได้ผู้ชายนะขอได้ผู้ชายสมใจอยากนะครับ รีบๆมีแข่งกับลูกน้ำเร็วๆนะครับน้องโน้ตนะ สมใจหวัง ผู้ชายแน่นอนครับ
ก็ขอให้เพื่อนออนแล้วก็เพื่อนโนมมีความสุขมากๆในวันแต่งงานนะคะ แล้วก็
มีลูกเร็ว
มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ขอโทษที่มาไม่ทันเมื่อเช้าไม่ได้ถือประตูเงินประตูทอง <laughs> ยังไงก็ขอให้มีความสุขแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอให้เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวรักกันมากๆนะครับมีความสุขมากๆครับ
ผมมาวันนี้มาทั้งน้ำตา
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเลี้ยงเจ้าสาวไปหรือเปล่า
ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับเอ้ยไม่เกี่ยวกันสินั่น
ลูกโดกลูกโดกลูกโดก
ขอให้มีความสุขขอให้เที่ยวต่างประเทศแล้วค่อยมีลูกเที่ยวเต็มที่ก่อนมีลูกมีแต่ภาระครับผมแสดงความยินดีด้วยนะออน
ดีใจด้วยดีใจด้วย
เดี๋ยวพี่อย่าลืมตัดต่ออันแรกออกนะพี่นะ เดี๋ยวมันจะฮาว
มีความสุขมากๆนะครับ
มีความสุขมากๆนะ ขอให้มีความสุขกับชีวิตคู่ ขอให้มีหลานเร็วๆนะ
ครับ
ความสุขนะคะน้องคนเดียวทำไมไม่มีความสุขวันนี้น้องน่ารักที่สุดเลย บ๊ายบาย
เฮ้ยกลับแล้ว
ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
ออน กับโน้ตนะ ขอให้มีความสุขนะ อยู่กันนานๆเหมือนพี่อยู่กับพี่ปูนะ ตอนเนี้ยพี่กับพี่ปูแต่งงานครบ 22 ปีแล้ว แล้วก็ยังรักกันเหมือนเดิม นะอยากจะให้เอาตัวอย่างอย่างน้อยๆก็ขอให้ อยู่กันครองกันครองเรือนด้วยความ รู้จักให้อภัยและเสียสละนะครับขอให้มีความสุขมากๆนะ
มีความสุขมากๆนะคะน้องออน
ใช่
ก็ขอให้มี ลูกน้อยไวๆแล้วก็ให้มีน่ารักแบบน้องออนด้วยนะคะ
ใช่ ขอให้ฉลาดแล้วก็สวยเหมือนน้องออนนะ ถ้าเป็นผู้หญิง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายเนี่ยก็ให้หล่อเหมือนพ่อ แล้วก็ฉลาดเหมือนน้องออนแล้วกัน
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีลูกไวๆนะคะ
ให้ คู่บ่าวสาวคู่นี้รักกันตลอดไปจากพี่หน่องนะจริงใจมากเลย รักน้องชายคนนี้
แม่มีลูกสองคน แต่ลูกสาวสร้างความภูมิใจให้แม่ที่สุด รองลงมาคือลูกเขย ที่เขาทำให้แม่ได้ดังใจตัวเองทุกอย่าง
ขอให้เพื่อนออนมีความสุขมากๆนะคะ มีลูกไวๆนะคะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีลูกเร็วๆค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวรักกันตลอดไปค่ะ มีความสุขค่ะ
ค่ะก็ขอให้ทั้งคู่รักกันตลอดไป มีลูก มีหลานเร็วๆนะคะ
อ๋อ ก็ดีใจนะครับที่น้องได้แต่งงานนะครับ ผมก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆนะครับ ผมและยังไงพรุ่งนี้อย่าลืมไปเตะบอลด้วยนะ
มีความสุขมากๆนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้มีลูกเร็วๆค่ะ
ขอให้มีความสุขทั้งคู่นะ
มีลูกเร็วๆนะ
เฮงเฮงเฮงด้วย